สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิติวาเจ้าเก่าฮะ วันนี้ก็กลับมาเกม Echo of Soul อีกแล้ว หรือว่าเสียงสะท้อนแห่งวิญญาณนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอาชีพ job หรือว่าคลาสแล้วแล้วแต่คนจะเรียกนะฮะ ซึ่งเกมนี้จะมีทั้งหมดตอนนี้อยู่มีอยู่ ห้า อาชีพ หรือ ห้า คลาส ห้า job แล้วแต่คนจะเรียกเหมือนกัน <laughs> นะ ก็คือ หนึ่ง เลยก็มี Archer นะฮะ สอง Warrior สาม Rogue นะฮะ Rogue หรือ Thief หรือว่าโจรแล้วแต่คนเรียกเหมือนกันนะ หรือ Assassin นะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วย Guardian นะฮะ แล้วก็ Sorceress นะครับ หรือว่าพ่อมดแม่มดนักเวทแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะฮะ คือก็คืออาชีพใช้เวทนั่นแหละอ่ะฮะ ก็มีอะไรกันบ้างฮะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะว่าอาชีพนี้อันไหนน่าสนใจนะฮะ อาชีพไหน skill สวย combo มันนะมาดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาดูอาชีพแรกฮะก็เป็นอาชีพ Archer หรือนักธนูฮะ เป็นสาวน้อยเอวบางร่างเล็กฮะมาพร้อมกับธนูของเธอนะฮะอ่าเรามาดูกันว่า skill มีอะไรบ้าง เป็นแบบไหน combo ยังไงนะฮะ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมว่า combo ของเธอเป็นยังไง skill เป็นยังไงนะฮะ เป็นคล้ายๆ Arrow Shower นะฮะ แล้วก็ combo สวยงามนะท่วงท่าที่สวยงามนะฮะเอาละครับเราไปดูกันอาชีพต่อไปครับผม อาชีพต่อมาก็คือ Warrior ครับผม เป็นหนุ่มหน้ามนคนหน้าใสกับดาบอันใหญ่โตของเขานะฮะ กับชุดเกราะที่หนานะฮะ เป็นยังไงฮะ เราไปดู combo การใช้ skill ของเขาดีกว่าครับ เอาละครับก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะว่า ใน skill ของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรมากฮะในในตัวอย่างนะ แต่ในตัวเกมจริงจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องคอยติดตามชมกันเองฮะ เอ่อใครที่อยากเล่นแบบว่าไม่มีอะไรมากนะไม่ใช้เทคนิคมากฟันอย่างเดียว ฟันแหลกฮะแนะนำ Warrior เลยจ้ะ เอาละครับ อาชีพต่อมาครับ อาชีพ Rogue Thief โจร Assassin แล้วแต่คนเรียกฮะ นะเป็นยังไงฮะ กับหนุ่มหน้าหน้ามนคนสองดาบนะสองมีดนะฮะเอาละครับ ไปดูกันเลยดีกว่า นะครับก็อย่างที่เห็นกันไปนะฮะว่าอาชีพนี้นะมันเป็นยังไงฮะก็คือเน้น combo เน้น skill ที่ต่อเนื่องฮะ เน้นเป็นชุดๆๆเลยฮะเออ โจมตีแรงไม่แรงเนี้ยต้องเข้าไปดูในเกมนะว่าเล่นแล้วเป็นยังไงเอาละครับไปดูอาชีพต่อไปกันดีกว่าฮะ เอาละครับอาชีพต่อมาครับอาชีพ Guardian นะฮะ มากับสาวคนน้อยคนนี้นะฮะถึงจะดูแล้วไม่น้อยเท่าไหร่นะฮะ เธอใช้อาวุธประเภทพวกอาวุธยาวนะพวกหอกนะฮะน่าจะเป็นพวกหอกนะฮะ พอพร้อมกับปีกปีกสวยสยายของเธอแหละคราวนี้เรามาดูกันว่าอาชีพนี้เล่นยังไงนะคอมโบแบบไหนไปดูกันฮะ แม่ใส่ skill ใส่ท่าอะไรเนี่ยกุ้งเก่งในโผล่เนี่ยสีดำเชียนะฮะก็มาดูแล้ว ก็น่าเล่นดีนะสำหรับสาวคนนี้นะกับอาชีพ Guardian นะเอาละครับไปดูอาชีพต่อไปดีกว่าครับ มาถึงอาชีพสุดท้ายแล้วครับผมอาชีพ Sorceress นะครับผมหรือว่าแม่มดนะครับหรือนักเวทนะฮะ กับสาวน้อยโลลิคนนี้กางเกงในขาวนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะก็ไปดูกันนะว่า skill เป็นยังไงฮะอ่า อืมก็จากที่ดูในคลิปนะก็น่าจะเน้นเวทไฟเป็นหลักนะฮะส่วนในเกมจริงๆเนี่ยจะมีเวทอะไรบ้างก็เราติดตามชมกันได้นะฮะ เอาละครับก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยอันสุดท้ายนี่ไม่ใช่อาชีพไม่ใช่ job ไม่ใช่คลาสอะไรทั้งนั้นนะฮะ จะมาดูว่าบอสของเกมเนี้ย มันเป็นยังไงตัวใหญ่เป้งๆนะฮะ ว่า หน้าตาเป็นยังไงใช้กี่คนฆ่าจำเป็นไหมต้องใช้แบบแค่ปาร์ตี้เดียวหรือว่ามายกตี้ยกกิวยกประเทศกันมาฆ่ากันเลยทีเดียวฮะไปดูกันฮะ เอาละครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารต่างๆฮะเกี่ยวกับเกม EOS Echo of Soul นะฮะไปที่เว็บไซต์หลักของของเกมนี้ได้เลยฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี โอ เอส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับผมแล้วก็ Facebook นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี โอ เอส ไทยนะฮะ สามารถไปแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ฮะแล้วก็ติดตามข่าวสารว่าเกมจะมาเมื่อไหร่ฮะ